สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง สวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวผมพามาชมต้นไม้สวยๆนะครับ วันนี้มาชมร้าน tk สวนไม้ด่างกันนะครับ มีแต่ไม้น่ารักน่ารักมาทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นไม้ ตกแต่งภายในบ้านนะครับ หรือนอกบ้านนะครับ แล้วก็มีวัสดุปลูกมี อุปกรณ์ตกแต่งสวนนะครับ มีปุ๋ยนะครับ มียาต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมราคาครับ มาพบกับพี่อาจครับพี่อาจสวัสดีครับ ครับพี่ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดสามแปดหกสามหกสี่ห้าหกนะครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้
รายได้
ครับ
ก็มีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดต้นไม้กรีนโซนนะครับ
ครับ
ที่ทางไปโคกสูงนะครับทางไปโนนไทย
ครับจังหวัดนครราชสีมานะครับอ่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถไปอุดหนุนที่ร้านพี่ตั๊กพี่อาจได้นะครับ หรือว่าจะมาชมที่ตลาดเซวันก็ได้นะครับ ผ่านมาเที่ยวนะครับ ก็แวะมาชมได้จะมาขายทุก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพี่
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็จะมีวันหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันธรรมดาก็อาจจะมา
ครับ ถ้าสนใจก็โทรมาก่อนก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
ค่าส่งเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับแล้วก็อยู่ที่ขนาดราคาด้วย
ครับผม มาชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนก็ได้นะพี่ราคาเบาๆนะครับ เป็นผู้ด่างตัวนี้ไว้ในบ้านได้ในห้องน้ำได้นะครับ
แล้วก็อากาศด้วยครับ
ราคายี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาททุกกระถางนะครับ ทำติดทุกรากเอ่อต้นแล้วนะครับรากติดแล้ว
แล้วก็มี
บันไดเศรษฐีครับหรือ ว่านตะขาบ เรียกหลายอย่าง
ทำไมน่ารักมากนะครับ น่ารักนะครับ
ตรงนี้ถ้าถ้าออกยอดแล้วก็ตัดทำได้ บันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์ครับว่านตะขาบเป็นที่เดียวกัน
แล้วก็ห่อทองห่อซับด่างนะครับ
กระถางละหกสิบบาทนะครับ กระถางเซรามิกนะครับ
กระถางสวยนะครับ
กระถางเซรามิกเราเจาะทะลุหมดแล้วนะครับ ระบายน้ำดีๆ
ไผ่ญี่ปุ่นนะครับ
ไผ่ญี่ปุ่นก็หกสิบบาทครับสองกระถางร้อยไอ้สองกระถาง
ไผ่
สองกระถางร้อยครับ
ครับ
กระถางสีสวยงามครับวางโต๊ะทำงานได้ครับผม
แล้วก็มาด้านหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับ
นี่จะเป็นแก้วแก้ญี่ปุ่นครับไปสอนสวนอาจจะ ลายบอนไซครับ
ผมกลัวตกมือสั่น
เป็นแก้วแก๊สญี่ปุ่นดอกจะเล็กๆนะครับ ดอกเล็กขาว
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
น่ารักมากครับ
ขายดีมากครับที่ร้านตอนนี้แต่อยู่แค่นี้
อันนี้ล่ะครับพี่
ใช่ครับราคาเดียวกันครับให้ราคาเดียวกัน
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยครับเนี่ย เนี่ยด้วยด้วยอ่ะด้วยปลูกสวยมาก แล้วก็เป็นกวกมรกต
มรกตเก้าสิบเก้าบาทนะครับสีดำ
น่ารักมากครับ
มีแก้วแคะไม่ใช่กล่องมรกตแคะนะครับนี่ก็เก้าสิบเก้าบาทกันนะ
โชโคด
มันก็จะไม่โตมากนะครับ เราทานได้
ตัวนี้ตัวนี้ไปวางเหมาะสำหรับในในห้องในอาคารนะครับ แล้วก็ตัวนี้ชื่อ
ปีเตอร์ครับ
เฮ้ยน่ารักมันมันแค่เหรอพี่ตัวนี้
อ่าก็เขาโอนปักคำ เขาจะโตกว่านี้อีก
อ๋อเป็นเป็นไซส์เล็ก
แต่ว่า แต่ว่ากระถางก็จะบังคับเขาอะ
ครับใช่ครับต้นไม้จะโตไม่โตอยู่ที่กระถางนะครับถ้ากระถางขยายได้มันโตเยอะกว่า
ครับ อันนี้เป็นเอ่อสำหรับแบบเหมือนทำให้เขาแคะนะครับ บังคับให้เขาแคะอารมณ์เหมือนทำบอนไซนะครับ อันนี้เป็น
เขียวครับ
หกสิบบาทนะครับ หูช้างด่างเหลือง
หกสิบบาทครับกระถางสีขาวโรยหินสวยงาม
ช้อนเงินช้อนทองครับ
ทองร้อยห้าสิบเก้านะครับ กระถางกระถางละสองร้อยห้าสิบเก้าครับ ก็
เล็บคุดด่าง
เล็บพุดด่างตัวนี้มัน ต้นใหญ่มันใบใหญ่เป็นเอ เขีย เอาไปสามสิบบาทครับ
ครับ แล้วก็เป็นตระกูลเงินไหลมานะครับ
ได้ครับ มาหลายต่างเหลือง คอนฟิก
มิวคอนมิติ มิวเอ่อมิวคอนมิติครับ เงินไหลมาด่างเหลืองเงินไหลมาด่างขาวนะครับ แล้วก็
มี มีรับซ้ำ
ลำซำ
ซ้ำต้นละร้อยเลยครับ
นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไม้มงคลนะครับ
เห็น
ตอนนี้ช้อนทองอยู่ในกระถางดินเผาก็ ร้อยเก้าเก้านะครับในกระถางดินเผาดังเกวียนนะครับ
มหาเฮง
มหาเฮงร้อยห้าสิบครับ จะมี ยอดทองครับสองร้อยเก้าสิบ
ทองได้แบบทองมากครับ
ใช่ไปเรื่องทองสีทอง
โอ้ค่ากระถางก็ชุดละห้าสิบบาทแล้วนะครับ กระถางสวย มีจานรองให้ไหมครับตอนนี้
มีครับมีจะมีเป็นชุดให้
ครับ แล้วก็ไผ่ญี่ปุ่นนะครับ
ไปญี่ปุ่น
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทครับ กอใหญ่ๆเลย
ก็เป็นฝั่ง
การตรวจมากเลย
แล้วก็เป็นไม้ดอกตรงนี้ไม่ได้ส่งเนาะพี่อันนี้
ไม้ดอกไม่ได้ส่งครับ
ให้ชมราคานะครับ
ตัวละยี่สิบบาทครับไม้ดอก เหลืออยู่แค่นี้นะครับหมดแล้วมาเยอะอยู่ครับ
นี่ที่ราคานี้เอามาแบบ มาเลมาโล
เอ่อ ครับ ตอนนี้เป็นพ็อกเก็ตมีนอตนะครับ
โอเคมีนอตครับสีม่วงสีแดงสี ม่วงอ่อนม่วงเข้มนะครับ
สวยนะครับ
ก็มีประยงนะครับ ประยงก็ร้อยห้าสิบ
มีดอกสีเหลืองนะคะ เป็นช่อเล็ก
เนี่ยดอกดอกขึ้นแล้ว ดอกนี่ออกประมาณสามรอบแล้วต้นเนี้ย รอเจ้าของอยู่นะครับ
<laughs> เท่าไหร่นะครับร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ไม่แพงนะครับ ไซส์ใหญ่เลย
ใหญ่เลยครับ
แล้วก็เป็น
อันนี้เศรษฐี
อ่า บริษัท
รวยทรัพย์มีทรัพย์มีทรัพย์
มีซับ
ตัวนี้เป็นอ่า เป็นใบเล็กๆยาวๆแบบนี้นะครับ
ร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
ครับ แล้วก็พี่รบกวนยกซานาดูให้หน่อยครับ
สองร้อยห้าสิบนะครับ
เหลือสองกอสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้พี่
จาก กอ
พูดถึงว่าถ้าแยกขายเนี่ยเยอะนะครับเนี่ย
ใช่
คุ้มมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยเหลือสองกอสุดท้ายแล้วนะ
เมื่อก่อนเนาะหลักพันนะครับตัวเนี้ย อันนี้ถูกหรือว่าราคาดีมากสองร้อยห้าสิบแล้วกระถางขาวด้วย
โรมันแล้วก็ ส้มจี๊ดนะครับส้มจี๊ดร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ซื้อไปแล้วก็ตั้งประดับหน้าบ้านได้เลยนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ
ยี่สิบบาทเองค่ะยี่สิบบาท
อยู่ในรถเก๋งมาก็ได้มา
ในแค่นี้
ได้แค่นี้ใช่ จะมีวัสดุปลูกมีปุ๋ยมี
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปชมวัสดุปลูกฝั่งนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็น
ไล่ยุงนะครับ
สวนหอ
หอมเลย
ห้าสามต้นร้อยไปเลยครับ
ครับ แล้วก็มีมะพร้าวสับ มีขุยมะพร้าว
ครับครับ ครับ
มีดินปลูก ตัวนี้คือไม่ได้ส่งนะครับแต่ว่า
ไม่ได้ส่งครับแต่พวกนี้ส่งได้พวกหินภูเขาไฟพวก อะไรอะไรพวกนี้ส่งได้
ครับ อันนี้จะน้ำหนักไม่ไม่เยอะมากนะครับ ส่งได้ครับ แล้วก็เป็นดินแคคตัสยี่สิบบาทนะครับ หินภูเขาไฟอ่ะอันไหนพีทมอสพี่
ราคาดีขนาดนี้ค่ะรวมกันได้
พีทมอส สามสิบห้าบาทสามถุง
เออไลน์ก็
ร้อยนะครับ ออฟเฟอร์ไลท์อันนี้นะครับ เป็น วัสดุปลูกกับไม้ด่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นกระถางนะครับ เป็นกระถางพลาสติก สวยๆเลย อันนี้เขาเรียกกระถางแอร์พอร์ต
แค่พอร์ตครับ
อันนี้เหมาะสำหรับปลูกแบบ หมวกกวกมรกตนะครับ โตเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะที่ร้านใช้ตัวนี้นะ อันนี้ก็ยี่สิบบาท ใช่ค่ะยี่สิบทุกตัวเลยค่ะ
อันนี้ปูนขาวแล้วพี่
นี่เป็นปูนขาวใช่ครับไว้เวลาทำเวลาทาปูนขาวเวลาตัดกิ่งเลยแล้วก็ทำให้มันแห้งแล้วก็ปูนขาวทาปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มีนะครับ ปุ๋ยบัวแล้วก็มีนะครับปุ๋ยบัวยี่สิบห้าบาทครับ
ครับ พี่ยกมาเลยก็ได้ครับ ยกยก
แล้วก็จะมี
ปุ๋ยใช่ครับ
จะมีปุ๋ยบัวนี่มันจะมีสองสูตรนะครับ อันนี้จะเป็นเร่งดอกอันนี้จะเป็นเร่งต้นนะครับต้นและดอกครับสีแดงสี เดี๋ยวเราก็ขึ้นนะครับ ก็จะมีปุ๋ยนี่ก็จะเป็น
พอแล้วนี่ไงเอา
สูตรรวมนะครับ
ใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ไหม
แปดยี่สี่ยี่สี่
ครับ
ก็จะมีปุ๋ยใส่ต้นไม้ทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นได้นะครับตรงนี้ ถ้าเป็น อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยกุหลาบนะครับขายดีมากที่ร้านนะครับอันนี้ใส่ดอกเวลา
คะ
เวลาน่าจะเป็นในแตกเร่งการแตกตาดอกนะครับตัวนี้
ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ตาเกนจีครับนี่ตาเกนจี สี่สิบบาท
แดงเลยเหรอ
อันนี้ออสโมโคสเลยเร่งดอกนะครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว
อันนี้ ออสโมโคสลำต้นใบนะครับอันนี้สูตรสมุนนะครับสี่สิบบาทนะครับสองร้อยสี่สิบบาทได้ ส่งให้ได้นะครับพวกนี้ หินภูเขาไฟเอ้ยไม่ใช่อันนี้หินโรยหน้ากระถางนะครับ ผมก็ส่งให้ได้แต่ว่าจะหนักหน่อย กว่าจะ
อันนี้ถ้าถ้าลูกค้าเอาไม่เยอะเนาะพี่
ถ้าลูกค้ามาเยอะได้ครับ พอพอ
ถ้าเอาเยอะก็คือค่าค่าส่งมันจะแพงมากครับ
ใช่ครับผมจะแพงครับ
แล้ว
จะเป็นกระถางนะครับกระถาง อันนี้ชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับ จะเป็นนี้ละหกสิบเก้าบาท นะครับแกะนี่เป็นงาน handmade นะครับสั่งทำมา จะมีตุ๊กตานะครับยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับ เป็นตุ๊กตาจะเป็นเห็ดแห่งสวนได้ครับ
มีเห็ด
ตุ๊กตา อ่านี่ดูกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้แต่กล้วยไม้น่าส่งไม่ได้นะ
ครับ
กล้วยไม้ ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับก็แบบ เนี่ยครับมามันมาได้ไม่เยอะครับมันก็เลยของไม่เยอะเท่าไหร่
ครับถ้าใครสนใจไม้ตัวอื่นก็โทรถามได้เนาะพี่โทรสอบถามได้นะครับถ้ามีเดี๋ยวพี่พี่อาจส่งให้ดูนะครับอันนี้ก็จะมีมาประมาณนี้อยากมาอัปเดตให้อ่า
ใช่
เอฟ ซี ช่องสวนมุมไม้บ้านได้ชมกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั๊กพี่อาจมากๆครับ
ครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ไปเลยค่ะ